อโยไฮนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ sunkung Channel นะฮะโอเคผมวันนี้อยู่ในเกมของ CookieRun Tower of Adventure นะครับผมนะโอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว ไอ ดี ของผมนั่นเองนะครับผมนะก็ทั้งสาม ไอ ดี เลยว่าเหตุผลทำไมถึงผมสร้างสาม ไอ ดี อะไรประมาณนี้นะผมนะก็โอเคผมมาเข้า ไอ ดี หลักก่อนเลยนะครับผมนะนะสำหรับคุกกี้ที่ผมมีก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะผมนะก็ที่ตันๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ห้าตัวนะผมนะที่กำลังมาก็จะเป็นลุงเพสโต้นะผมนะซึ่งลุงเพสโต้นี่ผมก็พับเก็บไปด้วยไปด้วยนะผมเพราะว่าโดน nerf หนักมากนะผมผมก็เลยแบบไม่ได้ปั้นต่อเนาะผมก็เลยมาทำตัวใหม่ที่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยก็คือตัวนี้ครับผมนะก็สุ่มไปทั้งหมด แปดหมื่น กว่าเพชรนะผมนะก็สำหรับตัวนี้ส่วนการ์ดประจำตัวก็ได้แค่นี้ผมนะก็เกลือครับผม <laughs> โอเคนะก็สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ประมาณนี้ผมนะก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเนาะอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอ้แปดร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวต้องย่อยสักหน่อยแล้วผมนะก็เยอะเกินไปครับผม <laughs> ส่วนไอเทมนี้ก็รอตัวหน้าผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอตัวไหนอาจจะรอตัว damage หรือตัว sup นะผมนะก็คิดดูอีกทีส่วนสำหรับการ์ดนี่ผมเน้นเป็นพิเศษนะผมนะเพราะว่าเอามาเล่นในคอนเทนต์วงกตเนาะก็จะเป็นคอนเทนต์ end game นะผมยิ่งเราทำเวลาได้เร็วนะผมเราก็จะได้อันดับมากขึ้นนะผมแล้วก็ได้เพชรมากขึ้นนะผมก็ผมเลยลงทุนกับคอนเทนต์นี้ไปเยอะนะครับผมการ์ดกีตาร์นี่ของจำเป็นเลยนะครับผม โอเคส่วนแนวทางในการทำ ไอ ดี นี้ผมนะก็ส่วนใหญ่จะเน้นเป็น support แล้วนะตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้เติมหนักเหมือนตั้งแต่ตอนที่มันเปิดมาแรกๆผมเกมเปิดแรกๆที่ผมเติมพาร์ทอยู่ทุกเดือนนะฮะก็ตอนนี้ไม่ค่อยได้เติมแล้วกลับมาเติมรอบนี้เพราะว่าอยากได้น้องตัวใหม่ตัวนี้ครับผมนะก็ Honey Bear เนาะสำหรับตอนนี้ผมนะคอนเทนต์ที่ผมเล่นหลักๆก็จะมี เจ้า Boss Extreme นะผมนะก็ดูอย่างที่เห็นเลยนะผมนะผมเคลียร์เป็นคนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกของเซิร์ฟนะครับผมซึ่งผมจะมาลงกับคอนเทนต์นี้บ่อยมากผมนะเพราะว่าผมชอบคอนเทนต์ที่แบบเล่นคนเดียวนะมันดูท้าทายดีนะโอเค อ่ะไปดู ไอ ดี สองกันเลยนะ อ่ะโอเคครับผมนะก็มาอยู่กับ ไอ ดี ที่สองแล้วนะครับผมนะก็สำหรับ ไอ ดี ที่สองเป็นต้นไปผมจะไม่ได้เติมแล้วผมอันนี้เล่นเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็แพ็คทุกอย่างจะไม่เคยเติมเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับโอเคนะฮะสำหรับ ไอ ดี นี้ผมจะเลือกปั้นเป็นเฉพาะเจาะจงนะผมนะก็จะปั้นเป็นตัว damage สักส่วนใหญ่ผมสำหรับตัวนี้ครับผมก็ต้องปั้นทุก ไอ ดี นะผมนะเพราะว่าเป็น meta นะครับผมยังไงก็ต้องมีนะครับผมก็เลยปั้นไว้เผื่อๆมานะฮะโอเคสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็จะมีตัวที่ตันแล้วอยู่สองตัวก็คือเจ้า ชูการ์โกรฟนะครับผมแล้วก็โคลาบีเนาะเพราะว่าโคลาบีในช่วงซีซั่นแรกๆนี่ถือว่าเป็นตัว meta ที่ติด top อาร์ ดี พี เอส ที่ดีที่สุดเลยนะครับผมนะเล่นง่ายนะผมแล้วก็ ดี พี เอส นี่คือว้าวมากเลย <laughs> ส่วนตอนนี้ก็น่าจะตกกระป๋องไปตามกาลเวลานะผมนะก็มีตัวอื่นมาแทนนะครับผมนะโอเคสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็กำลังจะทำคาราเปโยขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมช่วงนี้นางเป็น meta ที่เอาไปลงคอนเทนต์ได้หลากหลายนะผมผมก็เลยปั้นตัวนี้ขึ้นมาซึ่งเอาจริงๆอ่ะตัวที่น่าจะเป็น meta ที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ <laughs> ฟอร์ร็อกเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ patch นี้เลยนะครับผม โอเคนะ ไอ ดี นี้ก็จะเล่นน้อยลงมากเลยนะครับผมนะก็ไม่ได้จะไปโฟกัสการเล่นอะไรมากมายสักขนาดนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สามไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ ตอนนี้เรามาอยู่กับ ไอ ดี ที่สามแล้วนะครับผมนะก็ ไอ ดี นี้เพิ่งสร้างมาไม่นานนะครับผมนะตอนที่ลุงเพสโต้เข้าตู้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าตัวนี้มันมี mechanic ในการเล่นที่แบบเหมือนแบบว่าย้อนยุคนะผมนะก็คิดถึงเกมเก่าๆนะผมนะก็ตัวนี้เป็นสไตล์ในการเล่นก็คือหมุนค้อนไปรอบๆตัวนะผมนะก็เกมเมอร์ยุค เก้าสิบ นะผมนะก็จะชินเรื่องนี้ดีนะผมนะสำหรับตัวละครที่มันชอบหมุนดาบประมาณนั้นนะผมผมก็เลยชอบตัวละครนี้เลยนะครับผมนะตอนนั้นซึ่งตอนนั้นอ่ะลุงแกนี่คือรู้สึกว่าก็เก่งนะสำหรับตอนนั้นแต่แต่ก็ไม่ได้เก่งมากถึงขนาดที่แบบเป็น meta นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมตัวเกมถึง nerf เขาลงนะผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนะก็สำหรับ ไอ ดี นี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะผมแน่นอนครับตัวนี้ <laughs> meta ก็ต้องมีติดอยู่แล้วนะผมนะก็เจ้าลูกอมเม็ดหรือว่าพระของเรานั่นเองโอเคสำหรับตัวแรกที่ผมปั้นใน ไอ ดี นี้ก็คือนี่เลยลุงเพสโต้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้การ์ดไม่ได้ใช้การ์ดนี้แล้วนะครับผมนะก็ไปใช้การ์ดของไอซ์มินแทนนะครับผมนะก็เป็นตัวที่มาใน patch ที่แล้วนะครับผมนะซึ่งผมก็ทำไว้เหมือนกันเพราะว่า ไอ ดี หลักผมไม่มีนะครับผมก็เลยมาปั้นใน ไอ ดี นี้นะก็นั่นแหละเหตุผลหลักๆของที่ผมทำหลาย ไอ ดี เพราะว่าจะได้แบ่งงบประมาณแบ่งเบาภาระ ไอ ดี หลักนะครับผมนะที่จะได้เลือกปั้นคุกกี้ที่แบบอยากจะปั้นจริงๆนะครับผมนะก็แบ่งๆกันเนาะ ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม จะได้มีคุกกี้ที่หลากหลายในการเล่นเนาะโอเคประมาณนี้นี่คือเหตุผลหลักๆที่ผมทำหลาย ไอ ดี อ้อแล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับผมนะผมได้ซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งนะครับผมนะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเหมือน ไอ ดี ดองเพชรนะครับผมซึ่งเขาเก็บเพชรมาเรื่อยๆจากการ login นู่นนี่นั่นจากอีเวนต์ login จากอะไรต่ออะไรนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโหมดต่างๆเขาไม่ได้เล่นให้เลยนะครับผมผมจำได้เลยว่าไอ้โหมด raid อันเนี้ย ตั๋ว มีเป็นร้อยใบนะผมที่ที่ผมนั่งฟาร์มอ่ะ เหนื่อยมากเลยนะ โอเคนะ ก็สำหรับ ไอ ดี ทั้งหมดของผมนะ อ่ะ โอเคนะผมนะ ก็มาเล่าสถานะของเกมในปัจจุบันกันก่อนนะผมนะ ก็สำหรับเกมนี้นะผมนะเดินทางมาถึงครึ่งปีกับอีกนิดๆแล้วนะผมนะ ก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะฮะ โอเคสำหรับเกมนี้ผมว่าเกมยังต้องปรับอะไรอีกเยอะนะครับผมนะ เรื่องบั๊กเอยอะไรเอยนะผม แล้วก็เหมือนเกมจะลองนู่นลองนี่อยู่นะครับผมนะ ก็อาจจะขัดใจผู้เล่นหลายๆคนนะผม ซึ่งตอนนี้ เงียบเหงามากนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนั้นนะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมว่าโหมดที่สนุกที่สุดในการเล่น CookieRun Tower of Adventure นะผมนะ ก็น่าจะเป็นโหมดนี้นะผม Red Champion นะฮะ ก็จะใช้ผู้เล่นทั้งหมด หก คนนะ ก็สมัยซีซั่นแรกๆน่ะ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เป็นโหมดปกตินี่แหละแบบรวมธาตุเลย ซึ่งตอนนี้มันแยกเป็นธาตุเนาะ ธาตุในเกมเนี้ยจะมีทั้งหมด หก ธาตุ ซึ่งเนี่ยตามที่คุณเห็นเลย แยกธาตุแต่ละ rank ความรู้สึกของผมนะ ก็จะเป็นภาระให้ผู้เล่นมากกว่านะในการแยกธาตุแบบนี้ ผมชอบแบบอ่าแบบออมากกว่าเนาะที่แบบมาแข่งขันเอารางวัลที่แบบดีๆไปเลยนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เขาแจกไปเลยนะ ก็คือเล่นแค่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม ก็จะได้แบบอาวุธทอง ซึ่งสมัยซีซั่นแรกที่เข้ามานะครับผมนะ ก็จะแข่งขันกันชิงอันดับนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นอันดับ สามสิบ สามร้อย อะไรประมาณเนี้ย ก็จะได้ของทองไปนะผม ของทองก็คืออาวุธ unique ของประจำตัวแต่ละตัวละครเนาะ ถ้าจำไม่ผิดซีซั่นแรกน่าจะถึง Diamond นะครับผม Diamond สามนี่จะได้ทั่งตีเหล็กทองเนาะ ส่วน Challenger กับ Grandmaster เนี่ยก็จะได้เป็นกล่องเลือกอาวุธทองไปเลยนะครับผม ส่วน Platinum หนึ่งลงมาก็จะเป็นพวกทั่งแดงตีบวกอุปกรณ์สีแดงนะผมนะ ก็อุปกรณ์แดงก็คือพวกเนี้ยเนี่ยอุปกรณ์ super epic ซึ่งตอนนี้มันล้นละ <laughs> ซึ่งตอนแรกๆมันก็หายากจริงแหละ แต่ตอนนี้มันก็ก็หายากเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะคร่าวๆนะกิจกรรมต่างๆนานาครับผมนะก็ตัวเกมยังต้องลองนู่นลองนี่อีกเยอะนะครับผมส่วนอัปเดตเกมในอนาคตผมมองว่าเกมนี้พยายามจะปรับ quality of life ให้กับผู้เล่นก็จะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ให้ ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นสะดวกสบายยิ่งขึ้น ซึ่งอัปเดตหน้านี่ก็จะทำให้เราเคลียร์โหมดต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็อย่างเช่นโหมดอ่าเจ้า Tower of Rift นะครับผมหรือว่ารอยแยกหอคอยนั่นเองก็จะสามารถใช้ตั๋วได้หลายๆตั๋วในรอบเดียวนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ดองตั๋วไว้นะ ก็สามารถลงได้ทีเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องมาเล่น วันหนึ่งสองรอบ ซึ่งของผมสามไอดีก็วันหนึ่งหกรอบนะผมมันเสียเวลามาก นะครับผมดีแล้วที่เขาปรับมาแบบนี้เนาะส่วนเจ้าโหมดนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมนะซึ่งเอาจริงๆผมชอบนะก็คืออ่าตัวเกมได้ปรับธาตุแนะนำให้เป็น all แล้วเรียบร้อยนะสำหรับในการฟาร์มซึ่งเมื่อก่อนจะแบ่งเป็นธาตุแต่ละสัปดาห์เนาะสองธาตุต่อสัปดาห์ประมาณนั้นนะฮะก็ดีขึ้นเยอะโอเคนะก็อย่างที่ผมบอกนะก็สำหรับเกมนี้เขากำลังปรับ quality of life ให้ผู้เล่นนะครับโอเคก็สำหรับทั้งหมดในวันนี้แล้วนะครับผมนะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าผม See you again next time ผม บ๊ายบายครับผม